สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ค่ะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และในวันนี้ค่ะก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ วันที่ 3 มกราคม เรามาดูซิว่าเช็คพลังงานของทุกๆคนกันว่า อีก 7 วันนี้นะคะ จะเกิดเรื่องกระทันหันอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ อีก 7 วันนี้เรื่องราวกระทันหันอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาฟังอะไรที่ ไพ่อยากจะบอกนะคะ กับทุกๆคนดีกว่านะคะ เรามาดูว่าพลังงานของทุกๆคนในช่วง 7 วันนี้ จะเกิดอะไร กระทันหันขึ้นกับทุกๆคนบ้างค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ 7 วันนี้จะเกิด เรื่องราวกระทันหันอะไรขึ้นกับคุณบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Two of Cups พลังงานแห่งแรงดึงดูดความรักคู่รักนะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ Two of Cups เป็นพลังงานของ Soul Connection นะคะ แล้วก็ Twin Flame นั่นเองค่ะ ในช่วง 7 วันนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เช่นอาจจะได้รู้สึกนะคะ สัมผัสกับพลังงานความรักความสุขอิ่มเอมจากใครบางคนส่งมาหาคุณ หรือเขาเรียกว่าพบเจอพบรักกับใครบางคนที่ไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าตกหลุมรักรักแรกพบนะคะ พบเจอกับใครบางคนที่เป็นโชคชะตานะคะ โชคชะตาแห่งความสุข โชคชะตาแห่งการมาพบเจอกันอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะนะคะ หรือใครบางคนที่คุณรู้จักแล้ว มีช่วงเวลาแห่งความรักความโรแมนติก แล้วก็ห่างกันไปไกลนะคะ ห่างกันแล้ว นิ่งหยุดนิ่งนะคะ ในความสัมพันธ์กำลังหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ เช่นอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะติดต่อกลับมา หรือว่าอาจจะไม่ได้คิดว่าเขามาเจอ หรือว่าเราจะได้พบเจอกันกับเขาอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นว่าได้เจอกับเขาคนนั้นอีกครั้ง ได้เห็นได้รับรู้ความเคลื่อนไหวนะคะ ของเขาและได้มีการกลับมาพบเจอกันเห็นไหมคะว่า2คนนะคะ เป็นการพบเจอการสัมผัสถึงกันและกัน นะคะการประคองความรู้สึก Soul Connection การเชื่อมโยงความรักความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันต่อกันและกันนะคะมันเป็นการถ้าสมมติว่าอยู่ไกลกันนะคะอยู่ไกลกันหรือว่ามีเรื่องราวของการหยุดนิ่งอะไรกันไปการกลับมาครั้งนี้เป็นความสุขที่ได้ทบทวนนะคะได้ทบทวนได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งอีก step หนึ่งนั่นเองได้ปรับได้จูนในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันมีอะไรที่กำลังโสดนะคะคุณอาจจะได้พบเจอกับใครที่ไม่คาดคิดเลยไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างหรือว่าตรงสเปคตรงหัวใจนะคะตรงสิ่งที่ต้องการนะคะกับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความเสน่ห์มีความอบอุ่นนะคะพลังงาน energy เหมือนคุณเรื่องราวของ Soul Connection นะคะเป็นเรื่องราวของความรักรักแท้ที่เป็นการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณหรือว่าเป็นความรัก Twin Flame ได้เช่นกันเพราะนั้นคุณต้องแยกให้ออกระหว่าง Soul Connection กับ Twin Flame เพราะว่า Twin Flame มันมีเรื่องของมหัศจรรย์ของความรู้สึกความสัมพันธ์ Angel Number ที่ไกด์และที่มันลึกซึ้งกว่า Soul Connection ด้วยเช่นกันนะคะเพราะนั้นก็ ไม่ว่าจะคุยอะไรกับใครหรือว่าตกหลุมรักหรือว่าชอบใครหรือว่าดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครเรียนรู้ความสัมพันธ์แล้วก็รู้จักเขาอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงทั้งหมดนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนำพาให้คุณได้เข้าใจกับความรักความเป็นธรรมชาติของเรื่องของSoul Connection แล้วก็ Twin Flame นั่นเองนะคะ ถ้ามีความรู้สึกสั่นสะเทือนพิเศษบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้นะคะหรือว่าอารมณ์ความโรแมนติกหวานละมุนในช่วงนี้บอกเลยว่าคุณกำลังเชื่อมโยงกับใครบางคนถึงที่กำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่าคุณกำลังได้พบเจอเขาและการพบเจอกันมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ธรรมดานะคะมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ มันเป็นสัญญาณว่าคุณและเขาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นพลังงานของ Two of Cups นะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน7วันหรือถ้ายังไม่ได้เจอเขาหรือว่าอะไรยังไม่เคลื่อนไหวภายใน7วันแสดงว่าเป็นความรู้สึก ส่งมาหาคุณว่ามีใครคนหนึ่งรอคอยคุณอยู่นะคะและเมื่อถึงจังหวะ timing ที่ใช่ คุณและเขาจะได้เจอกันนี่คือสัญญาณนะคะจากความรักที่ส่งมาให้คุณณคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาดูอีกค่ะ7วันนี้จะเกิดเรื่องกระทันหันอะไรขึ้นกับคุณนะคะได้รับข่าวดีของความรักความสัมพันธ์แล้วเรามาดูอีกค่ะ5เหรียญนะคะแล้วก็โอ้ออกมาเยอะเหมือนกันเลยนะคะ3ถ้วย1ถ้วยนะคะแล้วก็อันนี้เป็น9ดาบ นะคะ จริงๆ ความรู้สึก ข่าวดีของความรักความสัมพันธ์นะคะใครบางคนที่มาจากมาหาคุณเป็นคนที่อยู่ ไกลเป็นคนที่แตกต่าง ระหว่างคุณและเขา นะคะ5เหรียญการรอคอยนะคะ บางสิ่งบางอย่างจะต้องรอคอยและอดทนในช่วง7วันนี้นะคะอาจจะเป็น เรื่อง บางอย่างนะคะที่คุณต้องรอคอยบางคนอาจจะมี เมื่อไหร่จะได้สักทีนะในช่วง 7 วันนี้นะคะ บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นดังใจนะคะ ในช่วง 7 วัน บางอย่างมันอาจจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ บางอย่างจะต้องอดทนใจเย็นจริงๆนะคะ 3 ถ้วยค่ะ Three of Cups นะคะ ออกมานะคะ ในช่วง 7 วันนี้คุณอาจจะได้นัดพบเจอกับใครอย่างกะทันหันนะคะ การได้พบเจอพบปะเพื่อนฝูง พบเจอพบปะนะคะ ความสนุกสนาน ความรื่นเริง การเฉลิมฉลองที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ หาอะไรใหม่ๆ สมมติว่ากำลังรอคอยอะไรอยู่ แล้วรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเหลือเกินช่วงนี้ มันต้องหาอะไรสร้าง energy ให้กับตัวเอง คุณอาจจะสนุกสนานนะคะ กับตัวเองก็ได้ สนุกสนาน มีความสุขกับตัวเอง ได้ออกไปช้อปปิ้ง ได้ออกไปหาอะไรใหม่ให้กับตัวเองค่ะ สร้างความกระตุ้นความสุขพลังงานดีๆของตัวเองขึ้นมา1ถ้วย หรือไม่เช่นนั้นคุณก็อาจจะมีนัดนะคะ อย่างที่บอกมีนัดเจอกระทันหัน พบเจอกระทันหัน หรือ อยู่ๆอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็ ต้อง หยุดนะคะ เพื่อที่จะได้ เหมือนกับว่าพอหยุดแล้วก็มีข่าวดีในด้านอีกด้านหนึ่งออกมา เช่นสมมติ plan นี้อาจจะล่มไป อันนี้อาจจะชะงักไปนะคะ แต่อยู่ก็ได้ข่าวดีอีกทางหนึ่งเข้ามานะคะ ได้รับการ นัดเจอหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนเข้ามาอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้หรือว่าคนอื่นก็ได้นะคะ1ถ้วยความรู้สึกของพลังงานแห่งความสุขนะคะ ในช่วง 7 วันนี้คุณอาจจะมีความสุขสนุกสนานความสุขพิเศษมากๆเลยนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างคุณได้เริ่มต้นใหม่อะไรในชีวิตของตัวเองค่ะ ถ้ารู้สึกว่ากำลังที่จะหาอะไรกับตัวเองอยู่บางท่านอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากที่จะค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่กล้ากลัวหรือว่ากำลังไม่กล้าตัดสินใจ1ถ้วยคือการเริ่มต้นความสุขของตัวเองของคุณเกิดขึ้นแล้ว ถ้าในช่วง 7 วันนี้มันมีเรื่องราวทำให้รู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรนะคะ อยากที่จะลองทำอะไร อยากที่จะลุยทำอะไร หรือว่าอยากจะไปไหนเริ่มต้นทำอะไร คุณทำได้เลยนะคะทำลงมือค่อยๆทำค่อยๆตัดสินใจ 9 ดาบอุปสรรคต่างๆนานามีเกิดขึ้นนะคะ ในช่วง 7 วันนี้ อาจจะมีอุปสรรคอะไรกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณก็ได้เช่นกัน สมมติว่ามีสิ่งดีเกิดขึ้น มีข่าวดีเกิดขึ้น มีความสุขเกิดขึ้น อยู่ๆเรื่องราวไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกละนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบฉุดรั้งกระทันหัน หรืออุปสรรคอะไรกระทันหัน หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่ติดอย่างกระทันหัน หรือการคิดมากเกินไป มันเป็นการที่ตรึงตัวเอง ติดกับตัวเองกับความคิดตัวเองที่ไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อตัวเอง ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อความสุขของตัวเองอย่างแท้จริง หรือว่ากำลังคุณอาจจะมีความสุขอยู่ดีๆในช่วง 7 วันนี้รู้สึกรื่นเริงมีความสุขมีปาร์ตี้มากเลย แต่อยู่ก็เกิดมีสิ่งลบๆให้เข้ามาคิด ให้เข้ามาหนักใจ ให้เข้ามารู้สึกกลับไปสิ่งนั้นอีกแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะวนเวียนกลับมา เดิมๆเก่าๆ หรืออะไรใหม่ๆก็ได้เช่นกัน แต่มันก็จะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเจอสิ่งนี้เลยนะคะ ฉันต้องกลับไปอยู่กับที่เดิมแล้วหรอ อาจจะเป็น toxic ของการทำงานก็ได้ toxic อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ในชีวิตนะคะ หรือว่า toxic แบบ ฉันไม่อยากจะทำสิ่งนี้เลย ฉันอยากเริ่มต้นกับชีวิตใหม่นะคะ อะไรแบบนี้เช่นกันนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวบางอย่างนะที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาดูอีกค่ะ 7 วันนี้ จะเกิดเรื่องกระทันหันอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง 1เหรียญนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรื่องของความสุขชีวิตครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เป็น1เหรียญของการเงินแล้วก็ The Star นะคะ ช่วง 7 วันนี้บางท่านอาจจะได้รับเงินนะคะขอ1ใบนี้ก่อนนะคะ 1เหรียญ รับเงิน รับการ offer รับของขวัญ รับสิ่งพิเศษนะคะ รับ โอกาสใหม่ๆในชีวิตของตัวเอง ได้รับเงิน ได้รับการ offer ของขวัญ หรือว่าใครมีอะไรมาให้นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง นั่นก็คือเหมือนกับว่า เรื่องของ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือในช่วงนี้คุณอยากที่จะทำงานทำเงินเพิ่มมากขึ้น หรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากขึ้น หรือการลงทุนอะไรมันรู้สึกเห็นผลนะคะ ออกดอกออกผล หรือว่าเห็นผลนั่นเอง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดนะคะ เช่นอาจจะมีใครเข้ามาให้โอกาสบางอย่าง มีใครเข้ามา offer อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมีความตื่นเต้นเกิดขึ้น อยู่ๆก็มีข่าวไม่ดี อยู่ๆก็มีข่าวดีขึ้นมา เห็นไหมคะ 1เหรียญนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้รับเงิน ได้รับโบนัสเล็กๆน้อยๆ ได้รับเงินอะไรจากงานพิเศษ job ที่ทำ หรือว่าช่วงนี้มันรู้สึก ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนอกจากการเงินหาเงินแล้วก็หางานสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือมีโอกาสที่จะได้ลงทุนหรือทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิตเช่นกัน แล้วก็ทำเงินได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือมีเงินไหลมาเทมานะคะ ในช่วง 7 วันนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลัง enjoy กับงาน หรือว่ามีความสุขกับงาน หรือคุณอยากทำอะไรใหม่คุณเริ่มต้นเลยค่ะ เพราะว่านี่โอกาสดีแล้วก็โอกาสทองเช่นกันนะคะ The Star นะคะ การเริ่มต้นการฟื้นฟูนะคะ บางท่านก็ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าค้าขายอะไรก็มีกำไรมากขึ้นนะคะ การค้าขายการธุรกิจรู้สึกว่ามันเติบโตนะคะ เช่นเติบโตอู้ฟู่มีเงินไหลเข้ามา เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ ฟื้นฟูเรื่องของการเงินการค้าขาย การเจริญเติบโตในเรื่องของ การงานการขายของออนไลน์อะไรแบบนี้ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำแล้วมันรู้สึก เริ่มเห็น เงินแล้ว เห็นเม็ดเงินแล้ว เห็นอะไรใหม่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถ้าอยากที่จะเริ่มอะไร เริ่มต้นเลย ทำเลย ทำอย่างมีความสุขและมีพลังมากๆ ก็บางท่านอาจจะรอเรื่องของการเงินนะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาก็มีเช่นกันนะคะ แล้วก็ The Star การเริ่มต้นฟื้นฟูอะไรใหม่ๆนะคะ ในชีวิตของตัวคุณเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลย 10 ดาบ มี 10 ดาบเกิดขึ้น มีอัศวินไม้เท้าเกิดขึ้น 10 ดาบคืออุปสรรคนะคะ มี 9 ดาบขึ้นมาละ แต่ก็มี 10 ดาบขึ้นมา มันเหมือนกับว่าช่วง 7 วันนี้มันก็จะมีสิ่งที่เป็นอุปสรรคขึ้นมา สิ่งดีๆขึ้นมานะคะ มีเงินมีงานเข้ามา มีอะไรเข้ามาฟื้นฟูเข้ามา แต่ ก็จะต้องเจอ 10 ดาบอีกแล้วนะคะ เจออุปสรรคอีกแล้ว เจออะไรบางสิ่งบางอย่างอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีขึ้นแล้วก็มีลง มีดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ช่วงจังหวะของแต่ละวัน อัศวินไม้เท้านะคะ จง เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ อุปสรรคเข้ามาท้าทายให้คุณแก้ไขแล้วล่ะ มาทำให้คุณสะดุดหยุดนิ่ง เพื่อคิดไตร่ตรองทบทวน เพื่อมีพลังกับตัวเอง เพื่อสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ถ้าทำอะไรเดิมๆนานมากเกินไปสุขภาพก็ถามหาอีกแล้วนะคะ เขาก็เรียกว่าต้องมีวินัยแล้วก็รูทีนที่ ทำอะไรประจำวันของตัวเองเช่นกัน สมมติว่าเคยออกกำลังกายเวลานี้ก็สมควรที่จะออกเวลานี้ จากที่เคยออกสักครึ่งชั่วโมง 20 นาที วันนี้อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย เบื่อ ขี้เกียจ อาจจะสัก 5 นาทีก็ได้ 10 นาทีก็ได้ เพื่อคีปรูทีนในแต่ละวัน อะไรก็ตามแต่ค่ะ ถ้าเราทำเป็นประจำแล้วรู้สึกว่าไม่ทำมันอาจจะทำให้เรารู้สึกผิด <laughs> กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆคือการดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็ การข้ามอุปสรรคสิ่งลบๆนั้นไปในช่วง 7 วันนี้นะคะ บอกเลยว่า อาจจะทำให้รู้สึกว่าวันนี้มีอุปสรรคเนาะ วันนี้อาจจะ ตื่นเช้าแต่รู้สึกว่าโอเอกับบางสิ่งบางอย่างเหลือเกินทำให้รู้สึกสายแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง มีการจัดระเบียบวินัยของตัวเอง เพราะว่าเวลาเดินไปเร็วมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ เวลามันไวมากๆจริงๆ แล้วมันก็เอากลับมาไม่ได้ด้วย และปีนี้ก็อายุมากขึ้น1ปีละ มันเป็นอะไรที่มันจะต้องทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างละนะคะ ว่าจะต้องทำไงและจัดการยังไงกับเราดีนะคะ อัศวินไม้เท้าการประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ บางอย่างบางช่วงคุณอาจจะรู้สึกว่าหมดแรงนะคะ สมมติว่าช่วง9ดาบนี้หมดแรงหมดพลังติดกับปัญหาความคิดตัวเอง แต่อยู่มันก็ดีขึ้น แต่มาเจอ10ดาบอีกละหมดพลังหมดแรงอีกละนะคะ รู้สึกหมดแรงเลยค่ะแม่หมอค่ะหมดพลังเหลือเกินค่ะ ไม่อยากทำแต่อยู่อีกวันนึงคุณอาจจะรู้สึกว่าโหเป็นอัศวินไม้เท้า มีทั้งพลังมีทั้ง passion มีทั้งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีพลังงานตกแรงตกนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ความสุขสนุกสนานเกิดขึ้นนะคะ และถ้าสมมติว่าพลังตกแรงตกแน่นอนค่ะ ช่วง7วันนี้คุณจะต้องหาอะไรที่คุณสร้างพลังใหม่ๆ มีความสุขใหม่กิจกรรมใหม่ๆให้กับตัวเอง ฟื้นฟูจิตใจพลังงานของตัวเองนะคะ แล้วก็ฮีลใจให้กับ เป้าหมายใหม่ ความฝันใหม่ เช่นอาจจะไม่เคยสร้างเป้าหมายเรื่องนี้เลยนะคะ อาจจะสร้างเป้าหมายขึ้นมาละนะคะ เดือนนี้เราจะ เปลี่ยนแปลงการ แต่งตัวไลฟ์สไตล์ใหม่นะคะ แบบนี้คือไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าใส่ชุดกีฬาแบบสามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ แล้วก็อยู่ในบ้านได้เล่นกีฬาได้อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกับว่าบางอย่างต้องปรับเปลี่ยนโละทิ้งจัดการนะคะ เก่าๆหรือว่าเดิมๆทิ้งไปนะคะ มาดูอีกนะคะ ระวังความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล เรื่องกระทันหันของคุณ 7 วันนี้ Nine of Cups ค่ะ ความมีเสน่ห์ของคุณ Ten of Cups สวยงามจังเลยนะคะ เรื่องราวกะทันหัน 7 วันนี้อาจจะมีเรื่องราวความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ ความโรแมนติกเกิดขึ้นบางอย่างนะคะ บางท่านได้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น energy มันดีขึ้น มันมีความโรแมนติกเกิดขึ้น มันมีความละมุนเกิดขึ้น มันมีความสุขเกิดขึ้นนะคะ หรือมีใครเข้ามาจีบคุณ เข้ามาชอบคุณ มีใครเข้ามา จีบแบบจริงจัง สร้างความสัมพันธ์แบบจริงจัง ขยับสถานะความสัมพันธ์กันนะคะ สร้างครอบครัวกันแบบนี้ หรือบางท่านเพิ่งจะพบเจอกับใครใหม่ๆ รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ แต่รอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังกันสักทีในอนาคตนะคะ คือมันเป็นความสุขมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นพลังงานของถ้วย อัศวินถ้วย แล้วก็10ถ้วยนะคะ เพราะนั้นมันมีความสุขเกิดขึ้นในช่วง 7 วันนี้ ถึงแม้มันจะรู้สึกว่าเป็นความสุขกระทันหันก็ได้เช่นกัน เพราะคุณอาจจะเจอ10ดาบเข้าไป ความหยุดนิ่ง อะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เป็นอัศวินไม้เท้าที่แบบมันมีพลัง พอมีพลังปุ๊บกลายมันมีความมันกลายเป็นมีความสุขอะค่ะ ความสุขแบบ เต็มอิ่มและเติมอิ่มมากๆ สมมติว่าคุณโสด คุณก็รู้สึกว่ามีความตกหลุมรักตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง รู้สึกว่าเสน่หากับตัวเอง อยากที่จะให้อะไรกับตัวเอง ให้รางวัล ให้ของขวัญอะไรกับตัวเองมากๆเลยในช่วงนี้ หรือว่าคุณมีความรู้สึกพิเศษกับตัวเองมากๆ รักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือว่า โสดนะคะ แต่ว่ามีใครเข้ามาเริ่มเข้ามาสารภาพ เคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งอยากให้คุณรู้ว่าเขาชอบคุณ หรือว่าโสดแล้วมีใครเข้ามาจีบคุณ หรือว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เอะใจ หรือว่าเราต้องเปิดเรื่องราวของความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเชื่อมั่นเสมอว่าถ้าเป็น ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา คุณจะต้องใจเย็นกับความสัมพันธ์นะ เพราะว่าคู่แท้รักของเราจริงๆ และยิ่งเป็นยุคสมัยนี้ เขาจะไม่รีบร้อนกับคุณมาก และเขาจะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีให้คุณได้รู้ว่ามันจะต้องเป็นไปอย่างนี้นะ มันจะต้องไม่ คือมันจะต้องไว้ใจและเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือความสมบูรณ์ความสุขนั่นเองค่ะ อัศวินถ้วยนะคะ ระวังอุปสรรคในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าบางอย่างที่สะดุดนะคะ แล้วก็ระวังเรื่อง บางสิ่ง เดิมๆกลับเข้ามาอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือว่าอะไรก็ได้ต้องระวังเรื่องมิจฉาชีพด้วยนะคะทุกคนทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์นะคะ อย่าเชื่อหรือว่าหลงกลใครง่าย อยากติดต่อสมัครงานอะไรแบบนี้ก็ติดต่อทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่เป็นเว็บไซต์ของ global เว็บไซต์นั้นๆ หรือ ถ้าจะ เปิดหรือทำอะไรบางอย่างเรื่องของการเงินการลงทุนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็จะต้องติดต่อธนาคารหน้าเคาน์เตอร์หรือโทร call center ธนาคารนั้นคือทำอะไรที่มันปลอดภัยยุคสมัยนี้นะคะเพราะว่า ปีนี้เป็นปีแห่งการพัฒนานะคะ เป็นการพัฒนาอย่างเติบโตอัศวินไม้เท้าอย่างเติบโตและยิ่งใหญ่ในบางเรื่องนะคะ ในปีนี้ทั้งปีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณอยากมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้ว เรียนรู้หรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้ว สมมติว่าปีนี้ AI เข้ามาอย่างเต็มๆเลยทีเดียว เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น และบางสิ่งบางอย่างค่ะ มันมีดีแล้วมันก็มีไม่ดี มันเป็น positive แต่มันก็เป็น negative คือมันมีข้อดีและข้อเสียในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นการเติบโตพัฒนามันก็ไปได้ไกลบางอย่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่ อะไรที่เดิมๆนะคะ สมัยเรายังไม่มีอินเทอร์เน็ต สมัยเราไม่มีอินเทอร์เน็ต มันอาจจะต้องมาใช้ในยุคปัจจุบันนี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องปลอดภัยในทุกๆเรื่องนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรามาดูอีกค่ะ 7 วันของเรื่องกระทันหันของคุณ ที่จะเกิดขึ้น สี่ดาบ อัศวินดาบ The Chariot นะคะ บางท่าน ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเหี่ยวเฉา <laughs> 7 วันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ อาจจะรู้สึกมีความ อุดมสมบูรณ์มีความสุขเห็นไหมคะ อยู่ๆสี่ดาบขึ้นมามีเรื่องให้เหี่ยวเฉา น่าเบื่อ เซ็งๆ นิ่งๆ เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ แต่อัศวินดาบอาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างกะทันหัน เช่นกันนะคะ เช่นอาจจะเป็นข่าวดีกระทันหัน ความกระจ่างความชัดเจน หรือว่าการปะทะประจันหน้านะคะ การได้รับการติดต่ออะไรอย่างกระทันหัน สมมติว่ามีอะไรที่มันรู้สึกว่าน่าเบื่อเฉาๆเซ็งๆ อยู่ๆก็วันต่อไปหรือว่าอีก 2-3 วันต่อไปได้รับการติดต่อได้รับการรู้สึกเคลียร์กระจ่างกับบางเรื่องหรือว่ารู้สึกพลังงานดีขึ้นจากที่เหี่ยวเฉาพลังงานความรู้สึกมันรู้สึกแฮปปี้มีความกระตือรือร้นมากขึ้นมีพลังมากขึ้นนะคะ ชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนี่คืออัศวินดาบผู้ซึ่ง มีความคมกริบนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนมีเหตุและผลพร้อมที่จะลุยนะคะ เช่นกัน แล้วก็อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกติดขัดหรือว่าเหี่ยวเฉาในก่อนหน้านี้นะคะ วันต่อมาก็รู้สึกว่าเริ่มมีพลังงานในการติดต่อที่ดี หรือว่าอะไรติดขัดก็เริ่มได้รับความชัดเจนความเข้าใจหรือว่าการติดต่อนะคะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของความ อารมณ์ความอีโก้บางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ The Chariot ค่ะนะคะ บางท่านก็เหมือนกับว่ามีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากคนไกลนะคะ ในช่วง 7 วันนี้ สมมติว่าอาจจะได้ เผชิญหน้ากับใครบางคนอย่างกระทันหัน การได้รับการติดต่อจากใครบางคนกระทันหัน การได้รับข่าวดีกระทันหัน แดนข่าวดีจากแดนไกล ทางไกลกระทันหัน คนทางไกลเดินทางมาหา หรือว่าคุณอาจจะได้อยู่ๆก็ได้เดินทางไกลอย่างกระทันหันนะคะ เรื่องราวของการเดินทางไกลอะไรบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กระทันหันแบบนั้นเองนะคะ หรือว่า คุณกำลังลงทุนในชีวิตในเรื่องของการเรียนต่อ การลงทุนในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ภาษาอย่างนี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่าอ่ะโอเค ตัดสินใจสักทีลงทุนกับการ เรียนต่อในเรื่องของด้านภาษาเพื่ออัพเงินเดือนมากขึ้น อัพตำแหน่งการงาน หรือว่าการโยกย้ายอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ มากขึ้นนั่นเองก็มีเกณฑ์มีโอกาสเช่นกัน เพราะฉะนั้นความมุทะลุดุดัน ความเฉียบคม ความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่คุณใส่ใจลงทุนกับตัวเองจะทำให้คุณได้เติบโตและไปได้ไกล เพราะว่านี่คือ The Chariot แล้วก็ อัศวินดาบผู้ซึ่งประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยความมานะ ความภาคเพียร ความไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด และการลงทุนกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเรื่องของ การเรียนรู้ทักษะ skill ในด้านต่างๆที่คุณทำงานนะคะ เช่นอาจจะ ชอบมากเลย สมมติว่า กำลังเป็นติ่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเป็นชอบ ด้านภาษาก็เรียนภาษาเพิ่มเติม ชอบด้านงานศิลปะก็อาจจะ ดูอะไรที่มันเป็น guideline หรือทักษะ skill เพิ่มเติมหรือว่าไปโรงเรียนเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือว่ามีความรู้เรื่องของ ทักษะอะไรอะค่ะ มีความรู้เรื่องของอะไร หรือว่าสนใจเรื่องอะไร คุณก็เจาะประเด็นในเรื่องนั้นๆ แล้วก็ลงคอร์สหรือว่าอะไรบางอย่างในเรื่องนั้นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ศึกษาหาข้อมูลนะคะ หรือว่าข้อมูลฟรีก็ได้เยอะแยะมากมายเช่นกัน นี่คือ The Chariot แล้วก็อัศวินดาบนะคะ การที่จะประสบความสำเร็จและได้มาซึ่งน้ำพักน้ำแรง แล้วก็ลำแข้งของตัวเอง และความมุมานะของตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วก็ความไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะนั้นเรื่องราวการถนันก็จะเกิดขึ้นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แต่อีกทางหนึ่งของไพ่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ การประสบความสำเร็จของคุณได้มาจากความมานะภาคเพียรช่วง 7 วันนี้คือต้องฮึบหน่อยนะคะ ฮึบพลังแห่งนักสู้ค่ะนะคะ อัศวินดาบ อัศวินไม้เท้าขึ้นมา พลังแห่งนักสู้ The Chariot พลังแห่งการเดินทางชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดู Oracle ค่ะสำหรับนี้กันนะคะ 7 วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร Love ใบแรกเลยนะคะ ชนกับ Two of Cups ความรัก Older Man นะคะ บางท่านเดี่ยวคนที่อายุมากกว่านะคะ ในความสัมพันธ์นั่นเอง หรือว่าอายุไล่เลี่ยกันก็จะมีความเป็น ผู้ใหญ่มากๆนะคะ Diamond นะคะ โอ้ Marriage ค่ะนะคะ งาน Wedding งานแต่งงานรอคุณอยู่นะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ ช่วงนี้นะคะ หรือว่าเดือนนี้อาจจะเป็นช่วง เดินทางบ่อยๆนะคะ ช่วง เดือนมกราบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆ หรือว่าได้ติดต่องานสื่อสารบ่อยในช่วงนี้ หรือว่าคุณยุ่งมากๆนะคะ ในช่วง 7 วันนี้ก็อย่าลืม balance เวลาของตัวเองด้วยนะคะ ขอคำตอบของไพ่หน่อยค่ะ Don't stop ค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ลุยเลยนะคะ ช่วง 7 วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ Unlikely บางอย่างไม่ได้เป็นดั่งใจเรานะคะ เช่นเหตุการณ์อยู่ๆก็ดี อยู่ๆก็10ดาบขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดฝันไว้ แต่เชื่อมั่นว่า It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือก ชีวิตเรา เราเลือก เราตัดสินใจ ที่จะเดินไปอย่างไร ที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะ ไพ่คือ guideline ทำให้ทุกคนได้มีพลังนะคะ เดินหน้าต่อไปกับสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ ในทุกๆท่านเลยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะนะคะสำหรับพลังงาน 7 วันนี้นะคะ เรื่องกระทันหันที่ต้องระมัดระวังนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีพลังงานความสุข ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ท้าทายกับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน 7 วันนี้นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ